สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกับพี่หลวงไก่นะคะ
ครับ
พี่หลวงไก่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์พี่หลวงไก่เป็นโรคปันพืชมามั่ง
ครับ ผมเส้นเลือดแตกในสมอง
ค่ะ
ครับถึงกับปวดชาตามร่างกาย
ค่ะ
ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีครับ
ค่ะถึงหลังจากได้ดื่ม
หลังจากดื่มกาแฟ คอลลาเจนนี้เลยครับ ร่างกายก็ดีขึ้น
มีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แล้วระบบขับถ่าย ก็ดีขึ้นมาครับ
ซึ่งปัญหาอื่นที่ปวด
ปัญหาอื่นที่ปวดเมื่อยตามร่างกายก็ลดน้อยลงครับ
ครับโอเคนะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ดีใจกับพี่หลวงไก่ด้วยที่เป็นผู้ที่บริโภคที่เห็นพ้นนะคะโดยตัวเองมีประสบการณ์จริงวันนี้เราก็เลยนะคะข้อนำบอกต่อแก่คนที่เคยมีปัญหาแบบนี้นะคะลอง ดูนะคะว่าสินค้าของเราจะแก้ปัญหาของฐานใดเป็นพื้นนะคะการลอง ติดตามหรือนำมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้นะคะ